เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
19:10 น.โฆษกสบคแถลงหญิงไทยรายที่2มีสารพันธุกรรมโควิด -19 ในปริมาณน้อยล่าสุดผลเป็นลบแต่ยังให้กักตัวในโรงพยาบาลยืนยันไม่แพร่เชื้อ 19:24 น.เต้พระราม7เดินร่อนหากะสาวหมัดใส่สิระเอาให้ฟันร่วงหลังเจอกล้วยหมดปมบี้บิ๊กตู่ลาออก 19:36 น.พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์รับตรวจสอบคดีน้องบุ๋มถูกฆาตกรรมอำพรางและทายาทตระกูลดังนิรันดรเหตุเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 19:49 น.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติขอกลุ่มชุมนุมยึดหลักสิทธิมนุษยชนและใช้แนวทางสันติวิธีแก้ปัญหาพร้อมเสนอ8ข้อหยุดขัดแย้งล่าสุด 19:57 น.วิชามหาคุณฝากสื่อจับตาเรื่องการยกย้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสัปดาห์หน้าชี้คดีบอสอยู่วิทยาไม่ปกติ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup